สวัสดีค่ะคริสตจักรบางนายินดีต้อนรับพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้เบาบางตาเพราะว่าอนุชนของเราไปเข้าค่าย YFC นั่นเองคริสตจักรบางนายินดีต้อนรับคุณณัฐวุฒินะคะมาจากลาซานที่มาเยี่ยมเยียนเราค่ะเราปรบมือต้อนรับค่ะ และเมื่อเช้านี้ก็มีอาจารย์วันดีจากสุรินทร์นะคะแต่ตอนนี้ท่านกลับไปแล้วนั่นเองพี่น้องคะสบายดีหรือเปล่าคะวันนี้ เป็นไงคะอากาศร้อนมากเลยบอกปีนี้ร้อนจริงๆบอกปีนี้ร้อนเราต้องเตรียมร่างกายของเราให้พร้อมและเราเข้ามาที่นี่ก็เพื่อนมัสการพระเจ้าด้วยกันเวลานี้ก่อนที่เรานมัสการพระเจ้าเรียนเชิญคุณหมอปิยพรที่จะอธิษฐานเปิดการนมัสการในเช้าวันนี้ค่ะ
พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์เจ้าที่นำพาเราทั้งหลายเข้ามานมัสการพระองค์ในเช้าวันนี้ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่จะอวยพรการนมัสการในเช้าวันนี้ให้เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ ขอพระเจ้าสถิตอยู่ด้วย พระองค์เจ้าข้าขอประทานพระพรจากฟ้าสวรรค์นั้นมายังเราทั้งหลาย เพื่อเราทั้งหลายนั้นจะมีการนมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและความจริง นมัสการพระองค์จากหัวใจของเรา ขอพระเจ้าได้ทรงได้รับเกียรติในการนมัสการในเช้าวันนี้ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
เรานมัสการพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดด้วยกันให้เราลุกขึ้นยืนถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยกัน เวลานี้พระเจ้าให้พระเจ้าสถิตอยู่ที่นี่ให้เราทั้งหลายรวมใจของเราเข้าเป็นหนึ่งเดียวให้เราอธิษฐานต่อพระองค์ว่าเราทั้งหลายนมัสการพระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดเราทั้งหลายนมัสการพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพและเราร่วมกันสรรเสริญพระนามไม่มีนามใดใหญ่ยิ่งสูงสุดเหนือพระองค์แล้วพี่น้องคะเราออกเสียงด้วยการนมัสการพระเจ้าเราสรรเสริญพระนามของพระองค์เวลานี้เราเข้ามานมัสการพระเจ้าที่นี่ขอพระเจ้าสถิตอยู่กับเราทั้งหลายเรายกชูพระนามของพระองค์เราอยากเป็นคนหนึ่งพระองค์เจ้าค่ะที่เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรพระเจ้าอยู่เสมอ และพระเยซูผู้ทรงเป็นพระเจ้าเดียวเป็นหนึ่งเดียวเป็นจอมราชาในชีวิตของเราทั้งหลายเรานมัสการพระเจ้าบอกว่าเราน้อมรับพระองค์ด้วยกัน พระเยซู เราน้อมรับพระองค์ประกาศพระองค์เป็นราชา สถิตที่นี่ อยู่ท่ามกลางพวกเรา เรายกพระองค์นมัสการ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซูประทับที่นี่ พระเยซู เราน้อมรับพระองค์ประกาศพระองค์เป็นราชา สถิตที่นี่ อยู่ท่ามกลางพวกเรา เรายกพระองค์นมัสการ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซูประทับที่นี่ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซูประทับที่นี่ เชิญพระเยซูประทับที่นี่ เชิญพระเยซูประทับที่นี่ ผู้ช่วยของข้าตายบนกางเขนนั้น ขอพระเยซูละซึ่งโทษทันด้วยพระโลหิตที่พ้นบาปมหันต์จงสรรเสริญพระนาม จงสรรเสริญพระนาม จงสรรเสริญพระนาม จิตใจสะอาดด้วยโลหิตพระทันจงสรรเสริญพระนาม ข้าเราจะบาปได้ยังหน้าพระลานเพราะว่าพระคริสต์ผู้ทรงฤทธิ์สามารถ ทรงรับข้าไว้ที่กางเขนโอ้ข้า จงสรรเสริญพระนาม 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 จิตใจสะอาดด้วยโลหิตพระทันจงสรรเสริญพระนาม นามผู้ประเสริฐสิ้นลำบากของข้า ข้ายินดีที่ต้องชำระโทสะ เมื่อพระเยซูทรงชำระใจข้า จงสรรเสริญพระนาม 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 จิตใจสะอาดด้วยโลหิตพระทันจงสรรเสริญพระนาม มหานผู้อันประเสริฐด้วยวันจงมอบดวงใจไว้ที่บาทผู้ไทย ท่านจะสะอาดทั้งภายนอกภายใน จงสรรเสริญพระนาม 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 จิตใจสะอาดด้วยโลหิตพระทันจงสรรเสริญพระนาม